คือรู้สึกว่าปีเนี้ยข้อสอบมันโหดจริงนะ
คะแนนมันค่อนข้างน้อยจน
สอบไม่ติด สอบได้คะแนนน้อย เอาไงต่อ
จะบอก ป๊าแม่ยังไง จะบอกครอบครัวยังไง ทำไมถึงได้แค่นี้ ทำไมมันถึงได้ไม่ดีเลย
สวัสดีครับกายนะครับ สมมุติประกาศคะแนนออกมาแล้วคะแนนไม่ดีนะครับ รู้สึกว่า มันไม่โอเคคะแนนมันค่อนข้างน้อยจน ไม่น่าถึงมหาลัยที่เราต้องการ คืออย่างแรกเป็นเราจะดูก่อนว่าจริงๆแล้ววิชาพวกนั้นน่ะบางวิชาที่เราเลือกที่จะใช้คะแนนตรงนั้นเพื่อสอบเข้าอ่ะ มันดูไม่ได้ตั้งแต่เราออกมาจากห้องสอบแล้วหรือเปล่าอ่ะ แบบถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเราทำได้มากแต่คะแนนออกมาจริงคือมันหล่นไปเยอะมากอะแล้วมันก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของเชิงเทคนิคเวลาแบบตรวจข้อสอบไหมอันนี้ก็ เราก็สามารถร้องเรียนได้แหละแต่ถ้าอยู่ในสภาพที่เรายอมรับได้อะใน range ที่แบบว่าตอนทำสอบจริงเราทำได้แค่นั้นแล้วพอคะแนนออกมันก็ประมาณนี้บวกลบอะ เราว่าเราก็จะค่อนข้างทำใจนะว่า มันได้แค่นั้นในวันที่เราพยายามเต็มที่แล้ว มันได้แค่นั้นก็ต้องมาลุ้นมาคาดหวังเอาว่าคะแนนของเรามันจะอยู่ใน ลำดับไหนมันจะเข้าไปได้ในลำดับไหนเทียบกับคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากมองว่ามันบางทีถ้าสมมุติคะแนนมันน้อยลงอะหรือว่าคะแนนมันน้อยจนน่าตกใจแต่คนอื่น เขาก็อาจจะน้อยกันหมดปีนี้อาจจะเป็นปีที่คะแนนฝืดก็ได้ก็ถ้าคะแนนออกมาแล้วเราก็อยากจะ cheer up ตัวเองนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างทำได้เต็มที่อะค่อนข้างใส่สุดแล้วในการทำข้อสอบวันนั้นเวลานั้นอะเพราะฉะนั้นคะแนนออกมา เราก็พยายามจะยอมรับตัวเองแล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วหรือเราอาจจะไม่เหมาะการสอบเข้าคณะนี้การใช้คะแนนสำหรับคณะนี้จริงๆหรือใครบางคนอาจจะแบบเตรียมตัวไม่พอหรือเปล่า อาจจะรู้สึกว่าเตรียมตัวช้าไปอะไรอย่างนี้เราว่าทุกคนมีทางเลือกอยู่แล้วคือชีวิตเรามันไม่ได้จบที่ตอนเข้ามหาลัยอ่ะ ก็ อยากให้ทุกคนถ้าคะแนนออกแล้วมันน้อยอ่ะ ขอให้ สู้ๆแล้วก็อย่าเพิ่งกำลังใจเสียเพราะว่า มันเป็นการเปรียบเทียบคะแนนกับคนหลายๆคนอ่ะในปีนั้นมันอาจจะ มีคนหลายๆคนที่ได้คะแนนช่วงเดียวกันแล้วมันมาตัดกันตอน เรียงลำดับคณะเอาก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับขอให้วันประกาศคะแนนของทุกคนเป็นวันที่ดีนะครับเป็นวันที่ดีของทุกคนบ๊ายบาย สู้ๆครับ
ถ้าสมมติสอบไม่ติด สอบได้คะแนนน้อย เอาไงต่อ จากที่ดูคะแนนเนาะ มันก็คงจะสอบไม่ติดคณะภารกิจ บอกตัวเองและบอกเพื่อนๆด้วยว่าไม่เป็นไร พราวไม่ได้อยากมองตรงนี้ว่ามันคือความผิดพลาดของชีวิต ความล้มเหลวในจิตใจ แต่ว่าพราวอยากให้มองเป็นแบบบทเรียน มากกว่า บางทีความพยายามของเรามันอาจจะ ไม่ถึงมากพอ ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีของเราหรือว่า เราอาจจะมีทำอะไรผิดพลาดไป อยากให้มองความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติแล้วก็ เติบโตจากมันนะพราวอยากเป็น ตัวแทนในส่วนนั้น นั่นแหละ อยากแบบมาให้กำลังใจคนหัวอกเดียวกัน รู้ว่าเสียใจแต่ก็อย่าเสียใจให้มากเนาะ อย่ามองว่ามันคือความผิดพลาดเลย เพราะว่า ยิ่งมองว่ามันคือความผิดพลาดก็ยิ่งรู้สึกเศร้า แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นบทเรียน เราก็อาจจะไม่รู้สึกเศร้าขนาดนั้น แล้วก็อีกอย่างพาวรู้สึกว่า พาวเชื่อมั่นในตัวเองพอที่พราวอยากสู้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการบอกตัวเองว่าฉันให้โอกาสเธออีกครั้งหนึ่งนะ ว่าเธอจะทำได้ไหม เพราะว่าฉันเชื่อในตัวเธอยังไงล่ะ รู้สึกว่าอยากให้โอกาสตัวเองอีกรอบเพราะว่ามันคือความฝันของเราจริงๆเราอยากเรียนอะแบบอยากเข้าไปเรียน แล้วก็ พาวส่วนตัวนะคิดว่า1ปีมันไม่ใช่เวลาที่ เสียไปมากขนาดนั้นลืมตาหายใจ2ทีตื่นมาอาจจะหมดแล้ว1ปีอันนั้นเวอร์อันนั้นก็คือจะเปรียบเทียบว่ามันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้น้อยอะไรขนาดนั้นที่เราจะไม่สามารถพัฒนาตนเองได้อยากรู้ความสามารถตัวเองให้มันเยอะกว่านี้เพื่อดึงมันออกมาใช้ให้ได้อยากเตรียมความรู้วิชาการให้มันแน่นกว่านี้เข้าไปในคณะจะได้แบบไม่ลำบากมากเพราะตัวเองมีความรู้อยู่ในหัวอยากเป็นคนที่พร้อมกว่านี้ที่สามารถเดินเข้าไปในมหาวิทยาลัยอย่างมั่นใจ แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเอง พาวรู้สึกว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมามัน ไม่พาวไม่ได้เสียเปล่าเลยไปกับการเตรียมตัวสอบพาวรู้สึกว่ามันสอนอะไรพาวเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องวิชาการไม่ว่าจะเรื่อง การจัดการตัวเองการจัดการอารมณ์แต่พาวก็เชื่อว่า นี่แหละ คือรสชาติของชีวิตคือ เรื่องมันเกิดไปแล้วอะ เราไปเครียดอะไรกับมันเราไปเสียใจอะไรกับมันนาน ผลสอบก็ไม่ได้เปลี่ยนไป คะแนนไม่ใช่เราร้องไห้แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเนาะ แต่เสียใจก็เสียใจได้นะก็เสียใจให้พอกับความเต็มที่ความพยายามที่ เราสั่งสมมา Congratulations กับทุกคนที่ติดนะคะ แล้วก็ สู้ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน พบกันใหม่ เมื่อโลกต้องการ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนกัปตันพิมพ์นะคะสมมุติว่าคะแนนไม่ดีคือจริงๆอะเรื่องแบบคะแนนไม่ดีอะเราเสียใจตั้งแต่ตอนออกมาจากห้องสอบแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่า ออกมาไม่ตามที่เราเคยทำได้แน่ๆทำไมกันนะแบบทำไมถึงได้แค่นี้ทำไมมันถึงได้ไม่ดีเลยจะบอก ป้าแม่ยังไงจะบอกครอบครัวยังไงแล้วก็จะบอกคนดูยังไง แล้วก็จะบอกคนที่แบบ support เราไงคนที่แบบคาดหวังกับเรานั่นแหละเราก็จะตั้งคำถามตอนแรกเวลาเราแบบเจออะไรที่แบบว่าเราช็อกหรือเราแบบไม่เป็นตามที่เราต้องการ ก็คงจะบอก ป้าแม่กับที่บ้านว่าแบบพยายามเต็มที่แล้วแล้วก็สุดๆแล้วจริงๆนะตอนนั้นคืออยู่ตรงนั้นเราใส่เต็มเราใส่สุด เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆก็ ขอบคุณด้วยที่ ไม่กดดันแต่ว่าเป็นพิมพ์เองที่พิมพ์กดดันตัวเองแล้วก็ขอบคุณที่แบบเห็นความพยายามแล้วบอกว่าแบบ เห็นความพยายามแล้วอะไรอย่างนี้เวลาแบบท้อหรือว่าตอนที่คิดว่าเราไม่อยากทำแล้วจะคิดมาตลอดว่าวันที่เราสามารถแบบเฮแล้วดีใจพร้อมกันน่ะแล้วแบบเหมือนลงวิ่งไปบอก reaction บอกแม่กับป๊าว่า เฮ้ยสอบติดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบดีใจแล้วก็คงจะเฮพร้อมกันมากๆอะไรอย่างนี้คือเราพอเรารู้ว่าเราคะแนนไม่ดีแล้วอะเราก็ต้องวางแผนกันต่อว่าทำยังไงเราก็ต้องอยู่กับความจริงเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ว่าเราได้ทำไปเต็มที่ของเราแล้วแล้วมันออกมาผลมันไม่ดีเนี่ย มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เราต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำตามสิ่งที่เราอยากเรียนทำตามความฝันว่าแบบมันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะเราก็ไม่มีทางรู้อนาคตแน่นอนว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอีกเดือนหน้าทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับตัวกับมันให้ได้อยู่แล้วแล้วเราก็ต้องหาแผนที่จะเดินต่อไปพิมชอบคำพูดของพี่กิตทีมันดาวมากว่าแบบ คือเก่งมากๆแล้วที่โตมาได้ขนาดนี้ โตมาในที่นี่ อายุ 17-18 แล้วยังยิ้มได้ยังมีความสุขได้อย่างเงี้ยก็เก่งมากๆแล้วคือทุกคนเก่งมากๆแล้วนะ คือแน่นอนว่ายังไงก็ต้องมีเสียใจมันต้องมีเฟลก็ให้อยู่กับอารมณ์ตรงนั้นไปนะคะแต่ไม่อยากให้จมลงไปจมอยู่กับมัน ให้เสียใจแล้วก็เหมือนเป็นกราฟที่แบบขึ้นสูงขึ้นปี๊ดขึ้นไปเลยให้มันแบบว่า โอเคเราจะหาทางสู้ต่อไปแล้วก็หาอะไรที่มันฮีลใจเราแล้วก็ความเห็นส่วนตัวพิมพ์เชื่อว่าทุกอย่างอ่ะมันจะมีทางที่แก้ไขได้หรือทางที่ทำให้มันดีขึ้นได้จากเดิมก็หวังว่าทุกคนก็จะได้แบบหาทางแก้ไขให้ได้แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆได้เจอสิ่งดีๆได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนอยากทำให้ดีที่สุดนะคะเราต้องให้ กำลังใจตัวเองแล้วเราก็ต้องรักตัวเองมากๆนะเพราะว่าณตอนนั้นเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้ว มันแก้ไขไม่ได้เราต้องเดินหน้าต่อเท่านั้นแล้วก็ให้ตัวเอง happy ที่สุดให้ทุกอย่าง happy ดีที่สุดนะคะ
สวัสดีค่ะ กัปตันฟ้านะคะ จินตนาการว่าเราเปิดคะแนนออกมาแล้วเรารู้สึกว่าคะแนนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราติดคณะภารกิจของเราที่เราตั้งไว้ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องตกใจมาก แน่นอน มันก็คงจะเศร้าเหมือนกันเพื่อนๆ ก็คงจะอึ้งไปแบบหลายวิ แต่ว่าคิดว่าก็จะพยายาม <laughs> รวบรวมสติกลับมาให้ได้อะไรแบบนี้ก็ต้อง move on อะคือรู้สึกว่าปีเนี้ยข้อสอบมันโหดจริงนะ คือหลายๆคนก็อาจจะแบบกังวลว่าตัวเองทำได้ไม่ดีพอหรือเปล่า อาจจะแบบไม่มั่นใจในคะแนนที่มันกำลังจะออกมาถูกไหม เพื่อนๆเราหลายๆคนก็เครียดกันทั้งนั้น ก็อยากจะบอกว่าแบบทุกคนอะเจอมรสุมเดียวกันหมด คือเด็ก65ที่ดูอยู่ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็ อยากให้รู้ว่าไม่ได้แบบโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะ เพราะว่าเด็ก65ทุกคนนะก็เจอ ความแบบมรสุมความโหดร้ายเดียวกันจากทุกสนามสอบ แต่ว่าทุกคนแบบเก่งมากที่ผ่านมันมาได้ แล้วก็อยากให้คิดว่าการติดมหาลัยมันไม่ใช่แบบตัวชี้วัดความสำเร็จในชีวิตขนาดนั้น เรายังมีชีวิตอีกยาวไกลมากในอนาคตที่เราสามารถทำมันให้ดีได้ในทุกก้าวที่เดินถูกปะอย่างเช่นแบบถ้าเราติดเข้าไปในมหาลัยอะเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตในมหาลัยให้คุ้มการพัฒนาตัวเองในระดับมหาลัยเนี่ยยังแบบ มีผลกับชีวิตเรามากกว่าการที่เราติดที่ไหนเลยด้วยซ้ำสมมุติว่าถ้าเราติดคณะที่เราหวังอันดับหนึ่งแต่ว่าต่อให้เราเข้าไปอะแล้วเราแบบไม่ได้พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเนี่ยสุดท้ายอะเราก็อาจจะสู้คนอื่นไม่ได้อยู่ดีในการทำงานแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคือถ้าเราติดหรือไม่ติดคณะที่เราหวังนะตอนนี้ก็ตามแต่ว่าพอเราเข้าไปแล้วเราเต็มที่แล้วเราก็แบบพัฒนาตัวเองให้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยยังไงโอกาสก็จะต้องมีสำหรับเราอย่างแน่นอนแล้วก็ถึงตอนนั้นน่ะณตอนที่แบบเขารับทำงานน่ะเรารู้สึกว่า ตอนนี้มันหมดยุคที่ว่าแบบเขาจะมานั่งดูแล้วว่าเรามาจากมหาลัยอะไรหรือว่าแบบมาจากคณะอะไรแบบ background เป็นยังไงคือมันสำคัญที่ศักยภาพแบบ ของตัวบุคคลนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพัฒนาตัวเองให้ดีแบบในทุกวันอ่ะก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วว่าแบบชื่อเสียงของมหาลัยหรือว่าอะไรต่างๆนานาจะมีผลกับชีวิต การทำงานหรือว่าชีวิตในอนาคตในทุกๆด้านอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนเราสามารถประสบความสำเร็จได้เท่ากันก็อยากให้มองไปข้างหน้านั่นแหละ โดยรวมๆที่พูดมาเนาะแล้วก็ไม่อยากให้นอยด้วยแบบคือเรารู้สึกว่าการสอบมันผ่านมาแล้วแล้วก็ชีวิตในอนาคตอีกยาวไกลเนาะทำทุกก้าวให้ดีแล้วก็ enjoy being better version ของตัวเองไปเรื่อยๆในทุกๆวัน เรารู้สึกว่าเส้นทางสู่การประสบความสำเร็จอะของทุกคนอะมันไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียวคือหลายๆคนอาจจะคิดภาพไว้ในหัวว่าฉันต้องเดินเส้นทางนี้เส้นทางนี้นะเพื่อที่จะแบบไปสู่เป้าหมายอะไรแบบเนี้ยคือเราเข้าใจว่าเวลามันไม่ได้อย่างที่เราหวังอะเราก็อาจจะรู้สึกเฟลบ้างถูกไหมแต่ว่าอย่าลืมว่าเส้นทางสู่การประสบความสำเร็จมันไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นคือเราสามารถหาเส้นทางอื่นเพื่อที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายของเราหรือเป้าหมายของเราได้เหมือนกันมันอยู่ที่ตัวเราณปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตที่จะทำมันให้ดีเท่านั้นแหละ ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจให้มากๆเนาะเพราะว่าเราเต็มที่กับทุกสนามสอบแล้วแล้วเราเชื่อว่าเด็ก65ทุกคนเต็มที่มากๆแล้วณตอนนั้นคือบางคนอาจจะน้อยว่า น่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าถ้าเราอ่านมามากกว่านี้ถ้าเราอย่างงู้นถ้าเราอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะให้ไปจมอยู่กับตรงนั้นแล้วแล้วก็ move on ให้รางวัลตัวเองแล้วก็ภูมิใจได้เลยนะเพราะว่าการที่ทุกคนผ่านสนามสอบทุกอย่างมาได้เนี่ยคือมันเหมือนแบบเป็นการแบบเอาชนะใจตัวเองได้อย่างนึงแล้วไม่ต้องเครียดกับคะแนนที่จะออกมามากนักส่วนคนที่คิดว่าอาจจะต้องไปลองใหม่ปีหน้าอะไรเงี้ยก็ อยากให้ลุกขึ้นสู้เนาะเพราะว่าเวลาแบบมันก็กระชั้นเข้ามาทุกทีอย่างปีนี้ก็เลื่อนสอบเข้ามาเร็วขึ้นด้วยแบบเราอยากให้เพื่อนๆรีบลุกขึ้นแล้วก็เชื่อว่ากำลังใจที่ดีมันสำคัญที่สุดเรารู้สึกว่าการที่เรามีกำลังใจดีมันทำให้แบบในห้องสอบเรามีสติเราไม่ลนเราเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนทำได้แล้วก็ ติดคณะที่หวังได้อย่างแน่นอนขอให้มีกำลังใจไว้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าเพิ่งท้อเลยเพื่อนๆคือยังไม่อยากให้ใครรู้สึกว่าแบบเห็นคะแนนแล้วอยากไปเป็น66เลยอะไรเงี้ยอยากให้ลองยื่นไปดูก่อนเนาะมันก็ยังดีกว่าไม่ได้ลองถูกไหมอ๋อแล้วก็สุดท้ายก็คือ รู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะปล่อยก่อนคะแนนออกไม่นานมั้งนะก็ อยากจะอวยพรเพื่อนๆทุกคนแล้วอยากให้เพื่อนๆทุกคนติดอยากให้แบบเพื่อนๆทุกคนแฮปปี้กับคะแนนที่ออกมาเนาะขอให้คะแนนออกมาเกินคาดกันทุกคนนะขอให้เพื่อนๆเห็นคะแนนแล้วยิ้มเลยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ